สิบเอ็ด ชราวรรค หมวดว่าด้วยความชรา หนึ่ง วิสาขาสหายิกาวัตถุ เรื่องหญิงสหายของนางวิสาขา พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถานี้แก่หญิงประมาณห้าร้อยคนดังนี้ เมื่อโลกลุกเป็นไฟอยู่เป็นนิจ ทำไมจึงมัวหัวเราะร่าเริงกันอยู่เล่า เธอทั้งหลายถูกความมืดปกคลุม ไฉนไม่แสวงหาดวงประทีปกันเล่า สอง สิริมาวัตถุ เรื่องนางสิริมา พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถานี้แก่บริษัทสี่ที่มุงดูศพนางสิริมาดังนี้ จงดูอัตภาพที่ตกแต่งอย่างสวยงาม แต่มีกายเป็นแผล มีกระดูกเป็นโครงร่างอันกระสับกระส่าย ที่มหาชนดำริหวังกันมาก ซึ่งไม่มีความยั่งยืนตั้งมั่น สาม อุตตราเถรีวัตถุ เรื่องพระอุตตราเถรี พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถานี้แก่พระอุตตราเถรีผู้มีอายุร้อยยี่สิบปี ดังนี้ ร่างกายนี้แก่งอมแล้ว เป็นรังของโรค มีแต่จะทรุดโทรมลงไป ร่างกายที่เน่าเปื่อยนี้ก็จะแตกดับไป เพราะชีวิตมีความตายเป็นที่สุด สี่ อธิมานิกะภิกขุวัตถุ เรื่องภิกษุผู้เข้าใจว่าตนสำเร็จ พระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถานี้แก่ภิกษุทั้งหลายที่กำลังดูซากศพในป่าช้าดังนี้ กระดูกเหล่านี้มีสีเหมือนสีนกพิราบ ถูกเขาทิ้งไว้เกลื่อนกลาด เหมือนน้ำเต้าที่ร่วงเกลื่อนกลาดในสาธการ ความยินดีอะไรเล่าจะเกิด เพราะเห็นกระดูกเหล่านั้น